สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดช้างรอบค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการให้ความรู้เกี่ยวกับวัดช้างรอบนะคะ วัดช้างรอบเป็นวัดที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วัดช้างรอบเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง
มีช้างจำนวน 68 เชือกนะคะโผล่มาจากฐานของวัดซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะมีบันไดค่ะ บันไดคือจะสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็มีความสูงชันมากค่ะ
ซึ่งช้างที่นี่จะแตกต่างจากที่วัดช้างล้อมจังหวัดสุโขทัยนะคะ เพราะว่าเป็นช้างทรงเครื่อง
แล้วทรงเครื่องเนี่ยอร่อยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ช้าง
ทรงเครื่องหมายถึงมีเครื่องประดับต่างๆค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปบนวัดช้างล้อมได้
จะสวยมากนะคะ ซึ่งภายในวัดบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ตัววัดค่ะจะมีความสวยมากค่ะ งั้นพวกเราจะรอช้าอยู่ทำไมคะ ไปกันเลย
วัดช้างรอบแล้วดีใจจังเลย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดช้างรอบนะคะ มีนักท่องเที่ยวค่ะ คือเดินเราจะไปถามความรู้สึกของนักท่องเที่ยวกันนะคะ ขอถามความรู้สึกที่มาวัดช้างรอบเลยค่ะ
ว่า
ว่ามันอะไรยังไงอะคะ
อ๋อก็
ขอความรู้สึกค่ะ
ก็ดีเนาะ
ขอสามคำค่ะ
ก็เป็นวัตถุโบราณที่สวยดีเนาะ
อีกรอบค่ะ
อีกรอบไง สถานที่สวยมาก
ขอบคุณค่ะ คือมาเที่ยววัดช้างรอบใช่ไหมคะ คือพวกหนูมาให้ความรู้ค่ะ แล้วก็จะมาขอสามคำเด็ดๆเกี่ยวกับให้กับวัดช้างรอบอะค่ะ
งดงามมาก
ขอบคุณค่ะ ขอสามคำเกี่ยวกับวัดช้างรอบค่ะ
มันเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาวันหนึงก็เยอะไหมคะ
ก็มีวันหยุดวันราชการนี่นะ วันหยุดราชการจะมีคนเยอะหน่อย
สามพยางค์มันดีมาก มันเยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีครับ
ก็ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้พิชิต วัดช้างรอบ